เม้าท์มอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
แฟนเพลงราชาละตินร็อกระดับตำนานคาร์ลอส ซานตาน่าเตรียมเฮกันเลย เมื่อเขาจะกลับมาเปิดคอนเสิร์ตในบ้านเราอีกครั้งกับซานตาน่า Lumino City Tour สองพันสิบหก งานนี้นอกจากจะขนเพลงฮิตมาให้แฟนเพลงได้เต็มอิ่ม ไปกับมนต์ขลังทางดนตรี อย่างเพลง Smooth Maria Maria Black Magic Woman และอีกเพียบแล้ว ยังมีคอนเสิร์ตพิเศษจากราชาเพลงเพื่อชีวิตของไทยอย่างคาราบาวอีกด้วย เอาใครที่มีบัตรอยู่ในมือพลาดไม่ได้ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีจ้า
จัดไปค่ะ
บุกมาสร้างความสยองถึงซอยเก้าเลยล่ะค่ะสาวๆซอมบี้ที่ผ่านหน้าเละๆมาชวนชาวเม้าท์มอยไปดูหนัง Pride and Prejudice and Zombies ภาพยนตร์แหวกแนวเหนือความคิด แฝงความโรแมนติกบวกคอมเมดี้แนวใหม่ที่ดัดแปลงจากวรรณกรรมคลาสสิกชื่อก้องโลกของเจนออสเตนและผลงานการเขียนบทภาพยนตร์ของยอดฝีมือสุดเจ๋งแห่งวงการฮอลลีวูดอย่างเดวิดโอรัสเซลไปพิสูจน์ความกลัวกันได้ สี่ กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์จ้า
น่ากลัว
และรายการช่วยฉันที Do Me a Favor สัปดาห์นี้พบกับสองพิธีกรสุดฮาคิวทิติพันธ์และแจ็คไรเดอร์ มาทำภารกิจโหดมันฮาแข่งกัน ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละเกมต้องวัดใจทั้งนั้น แต่ใครจะกล้ามาร่วมแจมทำภารกิจกับสองแขกรับเชิญบ้าง รอชมกันได้เสาร์นี้บ่ายโมงห้าสิบห้านาทีทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี จ้า